อ๋อฮะมาทำอะไรคะเนี่ย
ป้าว่าอาหารปลาค่ะ
ที่ไหนคะบอกไม่เป็นไม่ไปนะ ไม่ไปนะ จะวิ่งไล่เจ้านกอีกแล้ว มาป้อนอาหารปลาที่ไหนคะบอก my friend สิ
ว่าอาหารมาที่ โรงเรียนอาสัมชัญ
โอ้โห บ่อปลาพี่ย่าใหญ่มากเลย
มาเริ่มตามมาเลยนะคะ
ตามมาเลยนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวคุณแม่ช่วยถือค่ะ
เลย
ไปกันเลยค่ะเพื่อนๆ เลิกเรียนแล้วถอดถุงเท้าซะละ ไปกันเลยค่ะ จะไปให้อาหารปลากันนะคะเพื่อนๆ ตามพี่ย่าไปเลย ตรงนี้เป็นบ่อหลุยนะคะเพื่อนๆ อยู่หลังโรงเรียนค่ะ หลังตึกน้องอนุบาลนี่เอง ตรงนี้ก็ได้นะ ตรงนี้ไหมล่ะ
ไม่
ตรงนั้นพี่จ๋าจัดงานอยู่หรือเปล่า จะไปข้างในเหรอ มากันเลย ตรงนี้ก็ได้นะ มา ใครจะกินกันแน่เนี่ย เจ้าปลาหรือเจ้าเอย่า <laughs> กินทุเรียนกรอบนะคะ แล้วก็เอาขนมปังมาป้อนเจ้าปลา อ้าว วันนี้เรียนอ๋อวันนี้เรียนวิชาอะไรมั่งเนี่ย วันนี้เรียนกับใครเรียนกับเหล่าชื่อหรือว่าเรียนกับ teacher
งานจบ
หรือว่าเรียน ไม่ใช่ เรียนกับ teacher หรือว่าเหล่าซือกันแน่ หรือว่าเรียนกับคุณครูลูก
เราชื่อ
เนาะ ไหน 一二三ให้ my friend ฟังสิ one two three go
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14
ว้าวดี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 เอาใหม่เอาใหม่อ่านท่อง 一二三ใหม่ให้เพื่อนๆฟัง
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12
เออ 十三
13 14 15 16 17 18 19 20
โอเค ให้อาหารปลากันดีกว่า มา กินซะเจ้าปลา เปล่าใครกินกันแน่ เจ้าปลาหรือเจ้าเอย่ากันแน่เนี่ย
อาหารภาษาอังกฤษ
มันชิ้นเล็กเกินไป เอาใหม่สิ ลองให้ชิ้นใหญ่ไปเลย ลองโยนชิ้นใหญ่สิ โอ้โห เพื่อนๆดู ปลาใหญ่ขนาดไหน ดูกันเอาเองเลยนะ ตัวเท่าเอย่าละมั้งเนี่ย โยนชิ้นใหญ่เลย ใครกินกันแน่ <laughs> ปลาหรือใหญ่เลย เอาเอย่าโยนแผ่นใหญ่เลยนะ เพื่อนๆดูนะ โอ้ตุ้มนูนไปแล้วแผ่นใหญ่ โอ้โหโอ้โหโอ้โห เจ้าปลากินอย่างอร่อยอร่อย ก่อนที่เจ้าปลาจะกินเจ้าเอย่าก็ แง่มไปหนึ่งคำนะคะ <laughs> แล้วก็ให้เจ้าปลาต่อ เอ้ย ปลาก็กินแต่ความหิวมาก โอ้โห ปลาตัวเท่าพี่เลยลูก มาแล้ว มาแล้ว โอ้โห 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 อันนี้บ่อปลาหลังโรงเรียนนะเนี่ย ใหญ่เหมือนบ่อปลาในวัดเลยเนาะลูกเนาะ แต่ว่าสะอาดมากเลย อากาศก็เย็นสดชื่นนะเพื่อนๆ หลังตึกน้องอนุบาลนะคะ ในโรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชา มีบ่อปลาขนาดใหญ่มากเลย <laughs> ไว้ให้เด็กๆมาให้อาหารปลาแบบนี้นะคะ หลังเลิกเรียนในทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เลย แล้วบริเวณด้านหน้าตึกน้องอนุบาลก็มีสวนสัตว์ของโรงเรียนด้วย แบบที่พี่เอย่าเคยไปให้อาหารนะคะ เป็นประจำ ก็จะมีพวกแกะ พวกแพะ พวกกระต่าย กวาง นกกระจอกเทศ หมูป่า แล้วก็ไก่ญี่ปุ่นอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ที่โรงเรียนก็จะมีสวนสัตว์ขนาดย่อมเลยมาให้เด็กๆ มาให้อาหาร แล้วก็มาทัศนศึกษาภายในโรงเรียนได้เลย น้องอนุบาลนี่ไปประจำเลยค่ะ เทอมละ 1-2 ครั้งนะคะ คุณครูจะพามาทำกิจกรรม วันนี้คุณแม่ก็พามาเองค่ะ ว้าย ทำท่าอะไร